สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะ <laughs> ท่ามกลางความมืดและพระจันทร์นะพระจันทร์อยู่ข้างหลังผมนะสวยงามมากเลยแหมวันนี้ผมขึ้นมาตั้งแต่ตีห้ากว่าเดี๋ยวนี้หกโมง หกโมงพอดีอะฮะ ก็ยังมืดอยู่นะเชียงราย อากาศดีมากเย็นสบายนะครับผมใส่ชุดแบบหนาเลยนะ นะต้องคุมด้วยน้ำค้างนะเอาไฟฉายมาด้วยวันนี้ครับนี่เตรียมไฟฉายมาด้วย <laughs> และคนที่มากับผมแม่เหมือนเดิมไอ้ตาแก่ ตาแก่ลุงเทียน นะแล้วก็ไอ้ประธานวันชัย นะสองคนนะ ไอ้แก่คนหนึ่งอายุตอนนี้ก็ผม หกสิบเก้า ลุงเถียนก็ตอนไหนเถียน
หกสิบเจ็ด
โอ้หกสิบเจ็ดเท่าแล้วโอ้ใจมาได้แล้วใจมาได้แล้วไอ้นี่ประธานวันชัยวัดร่องขุ่นนะอ่าไอ้นี่ก็หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดครับ
หก สิบเอ็ดเนี่ยนะ นะก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันขึ้นมาบนดอยมืดๆค่ำๆได้บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะดูผมฉายให้ท่านดูว่า ทางมันเป็นยังไงนี่ทางนะยามมืดค่ำพระอาทิตย์พระจันทร์สวยงามผมมาเพื่อมาดูพระจันทร์นะ นะแล้วเดี๋ยวก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นอีกข้างหนึ่งนะนี่พระจันทร์จะตกด้านนี้เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นด้านหลังผมเนี่ยด้านนี้นะด้านตาเถียนเขาอยู่กันพระอาทิตย์ก็จะขึ้นทางด้านนี้นะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ พระจันทร์กำลังจะร่วงเห็นนะ ชีวิตก็คนก็เป็นอย่างนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ธรรมชาติธรรมดานะนี่ครับสวยงาม นะครับ ดูกันเข้าไป <laughs> ในความมืด นะ เป็นความสุขนะครับในความมืดก็เป็นความสุขในความสว่างไสวก็เป็นความสุขและบางครั้งความสว่างไสวก็เป็นความทุกข์ นะดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติผมชอบนะ มาดู แล้วก็งดงามนะครับอ่า <laughs> ความสุขไอ้แก่นะครับความสุขไอ้แก่โอ้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะฮะ เนี่ยฮะครับเอาแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอาตาเถียนสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ความสุขของไอ้แก่